หลายครั้งที่ผู้ไม่ตื่นรู้หลับตาคิดเอาเองว่าภาพที่เห็นในกะลาคือภาพของคนทั้งโลกทำให้ยังคงนั่งยันยืนยันว่าการยืนออกมาเคียงข้างปาเลสทั่วโลกนั้นไม่เป็นความจริง ถึงแม้จะเห็นภาพหลักฐานชัดเจน การรวมตัวกันของคนทั่วโลกผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ แต่ก็ยังถกเถียงคอเป็นเอ็นก็ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้มีข่าวสารสำคัญจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ ICRC หรือที่เราเรียกกันว่ากาชาดสากล เหตุการณ์จริงจากคณะทำงานที่อยู่ในพื้นที่จริงได้รายงานแบบไม่ทนอีกต่อไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง กาชาดสากลได้ออกมาประณามการกระทำของเอล หลังจากที่เข้าไปในพื้นที่และได้เห็นความจริงเว็บไซต์ ICRC ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกาชาดสากลได้มีการรายงานความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นในเอล กาซาและเวสต์แบงก์ทำให้เกิดการแพร่กระจายของการละเมิดสิทธิมนุษยชน ตลอดจนข้อมูลที่เป็นเท็จที่ทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สภากาชาดสากลได้เผชิญกับความจริง ได้พบเห็นสิ่งที่ผู้คนและผู้ที่มีบทบาทด้านมนุษยธรรมต้องพบเจอนั้นเป็นสถานการณ์ที่อันตรายต่อสภากาชาดสากลรวมถึงเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดสากลด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นคุณเมียยานาสปอยาริกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กาชาดสากลที่ได้ปฏิบัติหน้าที่หน้างานในกาซาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Middle East Eye ว่าเราต้องหาทางแก้ไขปัญหาเดี๋ยวนี้ เราไม่สามารถมองข้ามมุมมองด้านมนุษยธรรมต่อหน้าประชาคมระหว่างประเทศได้อีก ฉันเพิ่งไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลยูโรเปียนกาซาและสิ่งที่ทำให้ฉันเห็นนั้นมีหลายอย่าง ซึ่งฉันอยู่ตรงนี้ฉันสามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ชัดเจน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเหมือนหายใจไม่ออกมากที่สุด นั่นคือตัวน้อยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และในเวลาเดียวกันต้องสูญเสียพ่อแม่ไป โดยไม่มีใครมาดูแลพวกเขา ฉันได้พบกับคนที่สูญเสียแขนขา และยังต้องอพยพระหว่างการรักษา วันนี้บอกแล้วว่าทางเหนือสูญเสียความสามารถในการผ่าตัดทั้งหมด เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่นี่ซึ่งเกินเยียวยา ICC พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นำเสนอความทุกข์ทรมาน แต่เราไม่สามารถทำสิ่งนี้โดยลำพังได้ และไม่เพียงแต่วิธีแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรมเท่านั้น เราต้องมีเรื่องการเมืองด้วย
I've just visited the European Gaza Hospital, and the things I saw there is beyond anything that anyone be in a position to describe. What shocked me the most were the children with atrocious injuries and at the same time having lost their parents with no one looking after them. I met people who have lost limbs because they needed to evacuate between treatments. I was told today that the North has lost its entire surgical capacity. We have to protect the rights of the people. We have to protect the rights of the civilians. We have to protect the rights of the detainees. We have to protect the rights of the hostages. The ICRC will do its utmost To help alleviate and reduce the suffering, but we can't do this alone. And there's not only a humanitarian solution to this, there must be a political one.
ไหนล่ะครับหลักฐานเมื่อเรานำเสนอด้วยภาพจริงเสียงจริงแบบนี้แล้วเจอคำถามแบบนี้บอกตรงๆไม่รู้จะพูดอะไรต่อหมดคำบรรยายครับเรามาดูบรรยากาศที่ทรงพลังกับประเทศที่มีชาวไทยชื่นชอบมากที่สุดประเทศหนึ่งเรามาดูกันว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรกับเรื่องนี้เขายืนข้างใคร หลังจากที่ทั่วโลกได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นข่าวที่ปิดไม่มิดกรณีที่ทหารของเอลเองดับชีพ3เชลยของเอลที่ฝ่ายปกป้องได้ปล่อยตัวจากเหตุการณ์นี้เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาประชาชนของเอลได้รับข้อมูลข่าวสารหลายพันคนได้ออกมาประท้วงถามหาความรับผิดชอบของรัฐบาลนายเนทันจุกรูณจัตุรัสสเคปแลนด์ในกรณีที่ทหารเอลถูกแฉว่าได้โจมตีใส่เชลยเอลสิ้นลมถึง3รายและเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการหยุดถล่มและประณามว่ารัฐบาลของเอลคือรัฐบาลก่อการร้ายประชาชนเต็มไปด้วยความเครียดแค้นผู้นำของตนเองนอกจากเชลย3คนนี้ก็ยังมีอดีตทหารผ่านศึกของเอลได้มีการออกมาเปิดเผยว่ากองทัพของเอลได้ทำการโจมตีพลเรือนของเอลเองคาดว่าเพื่อโยนความผิดให้กับกองกำลังปกป้องดินแดนโจมตีพลเมืองของตนเองจากเครื่องบินอาปาเช่อิสทิเบอร์ทหารผ่านศึกของเอลได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่สับสนที่เกิดขึ้นในบีอิรินิคมหนึ่งของเอลซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของกองกำลังเอลได้พบเห็นว่าได้ยิงขีปนาวุธเข้าไปยังนิคมดังกล่าวสร้างความสับสนในหมู่ประชาชนของเอลนอกจากนั้นยังพบว่ามีรถถังของเอลผ่านเข้ามาในชุมชนและได้มีการถล่มเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งทิเทอร์ได้มีการบรรยายบอกว่าสถานการณ์นั้นเหมือนดังพื้นที่สงครามโดยมีครอบครัวพลเรือนจำนวนมากวิ่งหลบหนีกันด้วยความหวาดกลัวเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดข้อสงสัยและความกังวลและตั้งคำถามมาอย่างมากมายเกี่ยวกับการกระทำของกองทัพเอลทิเทอร์ยังเล่าต่อไปอีกว่าคุณเห็นขีปนาวุธมาจากเฮลิคอปเตอร์ที่ถล่มใส่นิคมเอลคุณพูดกับตัวเองว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้เฮลิคอปเตอร์ของเอลยิงเข้าไปในชุมชนของเอลทำไมถ้าถามถึงสภาพล่าสุดของกองกำลังเอลในขณะนี้แม้ว่ากองทัพเอลจะมีภาพปลอมๆหรือคลิปมาอ้างชัยชนะมากมายในโซเชียลอย่างไรก็ตามแต่หนีความจริงไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้ได้ถูกเปิดเผยโดยคนของเอลเองลีเมอร์ลูเรียรองอธิบดีและหัวหน้าแผนกฟื้นฟูสมรรถภาพกระทรวงกลาโหมของเอลได้มีการกล่าวถึงความยากลำบากของการฟื้นฟูในการจัดการกับทหารหลายพันคนที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงทหารที่ต้องถูกผ่าตัดแขนขาและผู้ได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพจิตหลังจากวันที่ 7 ถึงตอนนี้ทหารเอลนั้นบาดเจ็บและสิ้นชีพมากกว่า 2,000 นายจากการสูญเสียกำลังพลจำนวนมหาศาลส่งผลให้กองกำลังเอลนั้นขาดแคลนนอกจากใช้วิธีการส่งข้อความเรียกชาวเอลทั่วโลกที่อพยพหนีออกจากเอลตั้งแต่ปี 50 หลายแสนคนต่อปี ให้กลับมาช่วยรบด่านหน้า ปรากฏว่าเอลในต่างแดนที่ถือสองสัญชาติที่ได้รับข้อความกลับไม่ตอบสนอง จนดุจดังหมดหนทาง จึงพบกับคลิปทหารเอลไปตามโรงเรียนพูดปลุกใจเพื่อเชิญชวนเยาวชนให้ออกไปรบเพราะกำลังทหารนั้นไม่เหลือแล้วจริงๆ ส่วนอีกเรื่องคือคำจำกัดความคำว่าประชาคมโลก ถ้าจะให้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นองค์กรสหประชาชาติ เรามาดูกันว่ามติและแถลงออกมาแบบไหนกัน ยืนข้างไหนกัน เชิญรับชมครับ The Citizen ได้มีการรายงานว่าฟิลิเป้ ลัสซาลินีหัวหน้าหน่วยงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสแห่งสหประชาชาติได้กล่าวถึงสถานการณ์ในฉนวนกาซาว่าเป็นนรกที่มีชีวิต ระหว่างการประชุม Global Refugee Forum ในเมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาได้กล่าวเสริมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมจริงเลย ที่จะคิดว่าผู้คนยังคงมีความยืดหยุ่น เมื่อเผชิญกับสภาพที่ไม่สามารถอยู่ได้ขนาดนั้น ในระหว่างงานดังกล่าว ฟิลิปโป การันตีข้าหลวงใหญ่ด้านผู้ลี้ภัยได้มีการเรียกร้องให้มีการหยุดถล่มและแสดงความกังวลเกี่ยวกับการอพยพของชาวปาเลสในฉนวนกาซาไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์นี่คือภาพจริงของจริงและข่าวจริงที่ถูกประกอบด้วยหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจน เราขอนำเสนอแด่ผู้ที่ตื่นรู้ ส่วนใครยังมีคำถามวนเวียนว่าใครเริ่มก่อนวันที่ 7 ใครทำใครทำคนไทยดับ เราขอไม่สนทนาด้วย เพราะนั่นชี้วัดว่าระดับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของเรานั้นต่างกันมากเหลือเกิน เกินกว่าที่จะคุยกันรู้เรื่อง ขอขอบคุณเพื่อตื่นรู้ ติดตามข่าวสารความจริงจากเราเสมอมา ชอบกดไลค์หรือถ้าชอบข่าวความจริงแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญจากเรา WayTNews ครับ